โอเคท่านผู้ชม สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ มาท่านผู้ชมทุน สี่พัน มา Soccer Striker กันสักหน่อยวันนี้ท่านผู้ชม ช่วงนี้รู้สึกว่ามันแบบว่า Soccer ไม่จริงใจสำหรับข้าเลยนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรหรือว่าเราแจกกับมันไปเยอะหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะแอดเล่นมาซ้ำตั้งแต่แจ็คพอต bet ห้าสิบ bet ร้อยมาหลายรอบนี้ ช่วงนี้แข็งแข็งระนีระนาดไม่ว่าจะเป็นตอนอัดคลิปหรือว่าตอนไม่อัดท่านผู้ชม มันแข็งจริงๆอ่ะ มันลุยได้ประมาณ สามถึงสี่ step แล้วมันก็โดนกั้นละ มา step ที่ห้า ขวาหนึ่งดอกเข้าไปเลย ชึบขอซ้ำ อือหือ ซ้ำเนี่ยแหละโดนเจ็บเป็นไงล่ะ ซ้าย ซ้ายกลาง อืม โอเค ซ้าย โอ้โห ซ้ายมันโดนว่ะ อันนี้ก็พยายามเล่นให้มันจบๆไวๆนะคุณผู้ชม อือหือ step ที่สองมันก็เอาเหรอ ไม่เกรงใจข้ามั่งเลยอะ เอาหน่อยเพื่อน อย่างเงียบ ฮึบ โดนตัวดีเลยเนี่ย โอเค โอ้โห ไม่มีทางเข้าเลย เรียบร้อย statement อือหือ ไม่จริงใจแต่จริงโจ้ ชึบ โอ้โห โดนลูกนี้เจ็บแบบระเนระนาดนะ มา ฮึบ สเต็ปสามพอไปได้ โอ้โห ใครบอกไปได้ ลายวันนี้แข็งนะ นี่ bet ร้อยแล้วเนี่ยเพื่อน โอ้โห มันไม่เคยจริงใจสำหรับข้าแล้วเดี๋ยวนี้ ข้าย้ำ bet แรงๆใส่มัน มันก็ไม่แจ็คพอตไม่แบบว่าไม่หลบให้เลยอ่ะ บอลมีแต่โดนสกัดนี่ไง สกัดบอลอย่างโหด มา bet สองร้อยสักนิดสักหน่อย ระเนระนาดมา โอเค โอเค โอเคอยู่ โอ้ย เจ็บจี๊ดตรงที่เบ้าหน้า โอ้โห ดูดอย่างสดเลย เหลือ สองพันห้าร้อย คงต้องเปลี่ยนเกมแล้วแหละ